ไอสัตว์เดลิชัว
ของสองสองดิสเฮ้ยเขาเดินมา
อ๋อเดลิชัวอยู่ซ้ายเดลิชัวอยู่ซ้าย
ถอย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 ลงถอยลง
เขาใครมาใครมาเปล่า
โชกซ้ายนะลิชัวโชกซ้ายนะ
โอเคโอเคเอ็นเกตมีมีเอ็นเกตป่ะมีเอ็นเกตป่ะบอกลุกลุกลุกมงกุฎนะลุกมงกุฎ
มองมงกุฎก่อน
เอ็นเกตของผมครับห้าสี่สามสองหนึ่งตัวเดียวพอ
โอ้โห
ไหว
โอเคโอเค
เก็บของเก็บของเก็บของแล้วเดินทุกคนปัดปัดหางไป
ตัวนี้หลุดตัวนี้หลุดตัวนี้หลุดซ้ายหลุดซ้ายหลุดตัวนี้หลุด
ตีตีตีรอตีรอตีรอ
หลุดหลุด
เอาแม่งให้ตาย
ปัญหาปัญหาไปเซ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 า
สเปซหน่อยสเปซหน่อยตรงตรงที่ตีอยู่
ปัญหาไปเซาปัญหาไปเซา
เลยสัตว์เอ้ย
โอ้เขากลับมา
เขาเดินมา
เขาจะมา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 
ไม่ไม่ไม่เขาใครออกมีมีเก็บปะปัญหาไปเซาลงไปเซาอีกเดินเซายาวเดินเซายาวเดินเซายาวมีเก็บปะ
สเปซหน่อยสเปซข้างๆหน่อยสเปซซ้ายขวาเลยสเปซซ้ายขวาหน่อยเร็ว
เอ็นเกตตรงผมนะครับลุกลุกเอ็นเกตผม
เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนไกลมากเพื่อนไกลมากเพื่อนไกลมาก
สามสองหนึ่งไม่เป็นไรทัน
เหี้ยติดไอ้สัตว์เอ้ย
ปาดไปแล้วเมื่อกี้แต่ติด
ถอยลงเสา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 
ดูลูกดาบพี่ดูลูกดาบเดินตามลูกดาบไป
รับเพื่อนหน่อยเร็วรับเพื่อนหน่อยเร็วรับรับเพื่อนหน่อยเร็วเวทเทิร์นเข้าซ้ายเวทเทิร์นเข้าซ้ายเวทเทิร์นเข้าซ้าย
ลงลงเสาลงเสาผมบอกลงเสาลงเสา
เวทเทิร์นเข้าซ้ายระวัง
ฮิวตายเหรอฮิวเราตายเหรอ
ไม่เออคอโคคอเลอร์โคคอเลอร์โคคอเลอร์
ลงลงเสาลงเสาลงเสาทุกคนมาอัพทุกคนมาอัพมาอัพได้มาอัพลงเสา
ไม่ได้หรือเปล่าข้างหลังอะดูดู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดูเพื่อนหน่อยนะ
ไม่ได้ไม่ได้ของ
เฮ้ยโดนไม่โดนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มาดิมาดิมาดิมา
จีไหน
โอเคเอ็นเอ็นเอ็นเกตมี
ห้าวิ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 พี่ห้าวิ
มันกินยาแล้วมันกินยาแล้วเจ
โอเคเอ็นเกตเอ็นเกตชาโลตรงผมห้าสี่สามสองหนึ่งชาโลมาชาโลมาชาโลมาเอ้สวยไอ้ที่นี่ไม่ได้รีเกียร์แน่มึงเฮ้ยถอยลงเสาอีกถอยลงเสาทุกคนปัดหางเสาปัดหางเสาสเปซเยอะสเปซเยอะมีเกตแล้วบอก
ขอบขอบกำแพงได้ครับสเปซขอบขอบกำแพงได้
ใครใครเข้าหลังไม่ได้เข้าเลย
อ่ามีเวทเทิร์นอยู่น็อตเวส
โอเคทุกคน
อยู่อยู่อยู่บนนี้นะ
ดูผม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 เอ็นเกตตรงผมนะครับห้าสี่สามสองหนึ่งเอ็นเกตมาเอ็นเกตมาเอ็นเกตมาลงลงเสาไปลงเสาไปป๊อปยาไหมใครใครมียากดยาเข้าเคาน์เตอร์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 
โอ้โห
มีเกตปะลงเสาไปลงเสาไป
รับเพื่อนหน่อยรับเพื่อนหน่อย
เออมีบอกแล้ว
สี่วิสิบสี่วิสิบสี่
มีเกตปะมีเกตปะ
ไม่มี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 สิบวิสิบวิสิบวิ
เขาจะเหยียบเราลง
เขาเหยียบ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 
มีเกตแล้วบอก
มีเกตมีมีมี
สองวิพี่มีแล้วพี่มีแล้วพี่มีแล้ว
ชาโลในเราในห้าสี่สามสองหนึ่งเอ็นกิชาโลในเรามาชาโลในเรามาลงเสาอีกลงเสาอีกลงเสาอีกลงเสาไปลงเสาไป
แล้วถอยแล้วถอย
ลงเสาลงเสาลงเสาเอฟวันลงเสาเอฟวันลง
ลงเดินเรื่อยๆ
ทำให้เพื่อนหน่อยทำให้เพื่อนหน่อยเร็วค่อยๆเดินมาค่อยๆถอยลงมา
ด้านซ้ายมีเวเทิร์นด้านซ้าย
ลงเสาไป
ขวาเราต้องออกขวา
ตรงเวสตรงเวสอะตรงเวสตรงเวส
ตรงอีตรงอีเดิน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 ขึ้นตรงอี
ฝั่งอีทเราต้องออกฝั่งอีทนะครับ
ใครตายเติมไปใครตายเติมไป
ขวามือเลยดิชั่วดิชั่วดิชั่วขวามือ
เออขึ้นขึ้นขึ้นไปขึ้นไปนอร์เวย์ขึ้นไปนอร์เวย์ขึ้นไปนอร์เวย์ขึ้นขึ้นนอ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 นไปนอนไปดูแลดูแลนอนไปนอนไปนอนไปเออต้องเล่นไฟอย่างนี้แหละชอบจัดโดนประกบตู
เซิร์ฟมันไม่ได้ตามเหรอวะ
ไม่ตามแล้ว
เซิร์ฟมันไม่ไม่ประเด็นคือประเด็นคือมันจะอยู่ตรงกลางเว้ยเรา
regroup regroup มา up มา up ทุกคนมามา up มา up ตามมาตามมา
เติมไว้เติมไว้
มามามา
แก่แล้วปุ๊บแก่แล้วเหรอหัวแข็งอะ
ฮะ
แก่แล้วเหรอไม่กูหัวแข็ง
อะไรวะ
มันมันไปต่อยกับ
มันชก
มามามา
ไม่มีหัวแข็ง
เล่นหัวอะไร
เอามีส่ง
เล่นหัว
info ไปหน่อยเดี๋ยวขอแจ้งทราบทราบ
เล่นหัวแข็งดิเล่นหัวแข็งเล่นลึกอะ
เอามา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 ทุกคนเอามา
อ้อมซ้ายอ้อมซ้ายไปอ้อมเวท
โอเคดีมาดีมาเคมอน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 
หน่อยเคมอนหน่อย
ผมเล่นหัวแข็งไปเลยเล่นหัวแข็งไปเลยมึงอะ
ไม่ออกมาแล้วเติมไว้
ปัญหาไปเวส
ห้าวิก็เติมแล้ว
ปัญหาไปซ้ายปัญหาไปเวท
เวสเวสทุกคน
มันจะมันจะเหยียบไปเท่นโดนเหยียบยับเลย
อุ้
ยอุ้ยอุ้ยอยู่
เฮ้ยเอ็นเกตผมห้า
หาของไม่เจอ
เกตผมห้าสี่สามสองหนึ่งเลย ลงไปเวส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 
ลงชงนี่ได้นะลงชงนี่ได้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 
ลงโชว์ไปลงโชว์ไปลงโชว์ไปมีเก็บบ้างมีเก็บบ้าง
ใครว่าแตก
สิบวิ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 
โอเคโอเคโอเคเป็นเกตตรงผมนะ
รับเพื่อนหน่อยเร็ว
อย่างสิบวินี่หว่า
ห้าวิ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 
ไปเวสอีกไปเวสอีกไปเวส
เลดี้เลดี้เลดี้
ห้าวิ ready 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 รอ
เอ็นเกตเอ็นเกตลุกลุกสเปซหน่อยสเปซไปเวสสเปซไปเวสมีเกตปะเอ็นเกตผมห้า
นี่
สี่สามสองนี่เอ็นเกตผมมา ไปเวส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 เขาเคาน์เตอร์เขาเคาน์เตอร์
พี่หมูโอซีแตก
ไปเวสนะไปเวส
เดี๋ยวมา
ไปเวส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  มีเก็บปะซีดีซี
ยังยังยังเก้าวิเก้าวิเก้าวิทางนี้ตันสุดแล้วนะต้องเป็น north west นะเว้ยถ้าจะปัดอ่ะหรือเซาเวสก็ได้
ต้องไปนอร์เวสต้องไปนอร์เวสไปนอร์เวส โอเคเอ็นเกตตรงผม
โอเคเกตพร้อมพร้อมพร้อม
โอเคเอ็นเกตตรงผมห้าสี่สามสองนี่เอ็นเกตตรงผมเอ็นเกตตรงผม สวยแล้วไปปัญหาไปเวสปัญหาไปเวสเหมือนเดิม
พอพอพอ
ปัญหาไปเวสปัญหาไปเวสปัญหาไปเวส
ไปไปก่อนไปก่อน
ถอยไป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 
คุณดาวพร้อมแล้วบอกครับ
ยังสิบวิสิบวิสิบวิ
ไปเวสอีกเดินไปเวสเดินไปเวสเดินไปเวสปัญหาสเปซเวสเยอะๆเลยเราเวสเยอะๆเราเวส พอไหมพอไหมพอไหม
รอรอรอแป๊บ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 
เอ้ยพี่พี่บังพี่บังมีเก็บปะ
เจ๊เจ๊
มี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 
เจ๊นี่ห้าสี่สามเอาเลยเอาเลยพี่บัง ลงไปเวสลงไปเวส
เอาเอาตัวที่เปิดเสื้อเดมอนเนี่ยมันโลนะ
เรดี้ผมเรดี้
เอ้ยยังมียังมีคนมีอีอยู่ปะ โอเคโอเคทุกคนไปเวสทุกคนไปเวสสเปซสเปซหน่อย
เงียบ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 
โอเคโอเคเฮ้ยทุกคนปัญหาเนาะเอ้ยปัญหาไปนอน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 ปัญหาไปนอนปัญหา
ไอ้เหี้ยคนหลอยบานเลยเหี้ยเก็บเกียร์บาน
เลย
ไม่เป็นไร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 พี่
เฮ้ยข้างหลังมามา
สี่วิสี่วิกูจะ ready กูจะได้รองเท้าสี่วิจะได้รองเท้า
มีได้เซมีได้เซมีได้เซสมอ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 
ด้านซ้ายล่าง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 
ปัญปัญหาน้อยปัญหาน้อย
ซ้ายล่างซ้ายล่างเขาแคปไปแล้วเขาแคปไปแล้วเขาแคปไปแล้วมีมีมี
มีเกตผมนะห้า
มี
สี่สามสองไอเกตไอเกตมาไอเกตมาผม
สวย
มันจะมันใกล้ตายอ่ะ
ฉีดฉีดเขาฉีดเขาฉีด
เฮ้ยทุกคนปัญหานอร์เวสปัญหานอร์เวสปัญหานอร์เวส
ไม่ใช่
รับก่อนรับ
ปัญหานอร์เวสทุกคน นอร์เวสนะครับนอร์เวสนอร์เวสทุกคนเดินไปนอร์เวสให้เร็วที่สุดตอนนี้เร็วๆ
ระวังนะคือว่าเขามองนะ
โอเค ซีดีซีดี
สี่วิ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 พร้อมพร้อมกูพร้อมกูพร้อมกูพร้อม
เอ็นเกตทางเซาเวสนะครับในห้า สี่ สามสอง
ไอ้ไหนโชว์สวย
เซาเวสเอ็นเกตเซาเวสเอ็นเกตเซาเวส
อืม
ขึ้นโชกไปขึ้นโชกไปขึ้นโชกนอเวสไป โอเคเหยียบต่อเลยเหยียบต่อเลย
ให้จับไหมให้จับไหมให้จับปะ
เอ้ยเอ้ยปัดปัดปัด
สี่วิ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 
ไม่ไม่ไม่ทุกคนขึ้นขึ้นนอเวสเลย
มันลิฟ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 มีนี่เทปแปด ลองโบ
เอ้ยทุกคนรับ
ไฟที่ผมนะ
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
สโนมาดิสโนมา
โอเคโอเค โอเคโอเครู้แล้วรู้แล้วมีเก็บปะ
รับ
โมเดล่ากลับก่อนโมเดล่ากลับก่อนโมเดล่ากลับก่อนโมเดล่า
มีมี
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
เอ็นเกตตรงผม ผมเฟซผมเฟซเอ็นเกตผมนะไอ้ห้า
เขายกเดมอนเขายกเดมอนเขายกเดมอน
สาม สองหนึ่งเอ็นเกตผมมาเอ็นเกตผมมา เดินนอเวสต่อเดินนอเวสต่อเอ้ยพี่ปันเดินนอเวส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 
รับเพื่อนด้วยรับเพื่อนเลยรับเพื่อนหน่อยเร็วรับเพื่อนหน่อยเร็วรับเพื่อนหน่อยเร็ว
ตอนถอย
ป๊อปยาป๊อปยามใครมียากดยาใครมียากดยา
ขึ้นนอนขึ้นนอนขึ้นนอน
ใครมียากดยาขึ้นนอนไปขึ้นนอนไป
เฮ้ยเขาเขาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ช่วยเดี๋ยวนี้ช่วยหน้า
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดินไปต้องเดินไปต่อต้องเดินไปต่อไม่เก็บ
สี่วิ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 เมียนเกต
เดินปัญหา
สี่วิ
เรดี้อยู่
โอเค
สี่วิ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 
พร้อมพร้อมแล้ว
กูตกแล้วนะ
โดนเราโดนเราโดนที่ปัด
รับหน่อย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 
รับ
รับฮิวหน่อย
รับหน่อยรับหน่อย
รับคอลเลอร์หน่อยเร็วคอลเลอร์หน่อยเร็ว
โอเคเอ็นเกตผมนะห้าสี่สามสองหนึ่งเอ็นเกตผมมาเอ็นเกตผมมา โอเคแล้วทุกคนเดินเวทเดินเวทต่อเดินเวทต่ออย่าหยุดอย่าหยุดเดินอย่าหยุดเดิน
เดี๋ยวไปต่ออย่าหยุด
โดนจีเอ
ใครมีสปินจ่ายสปินไปใครมีสปินจ่ายสปินไปไปเวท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  มีเกตแล้วบอกมีเกตแล้วบอก
ยัง เก้าวิเก้าวิเก้าวิ เก้าวิ
เขาชาโล
ฮิวเราอยู่ไหนวะฮิวฮิวเราอยู่ไหนหมดแล้ว
พร้อมพร้อมพร้อม
รับหน้าเลยรับหน้าเลย
พร้อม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 รับหน้าหน่อย
เอ็นเกตผมในห้าสี่สามสองเอ็นเกตผมมา สวย
สวย
เดินไป
เฮียโดนเดมอนเอ้ยโดนเดมอนโดนเดมอนโดนเดมอน
ไปไปเดินเดินเดินต่อเดินต่อ
น็อตมาน็อตมาพร้อม
เออต้องต้องไปเวทก่อนต้องไปเวทก่อนผมมีพี่นี่ไปเวทไปเวทไปเวท
พี่เอ็มโดนเกาข้างบน
อะไรอะไรอะไรกูรออยู่อ่ะไอ้นี่เลย
ตันตัน
ของโดนของโดน
ตายเลยอยู่รับไปเลยโยโยโย
มีเก็บป่ะมีเก็บป่ะ
มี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 มึงกูอยู่ในมึง
สองหนึ่งฮิต
เหี้ยตาย
ทุกคนเดินไปเวทสตีวอล์กเวสสตีวอล์กเวสสตีวอล์กเวส สตีวอล์กเวสสตีวอล์กเวส วอล์กเวสไปใครใครใครตายรีบเติมใครตายรีบเติม
โอเครู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
วอล์กเวสวอล์กเวสวอล์กเวสไปวอล์กเวสไป
เหลือขาวหนึ่งขาวหนึ่งเขียวหนึ่ง
โอเคโอเคจังหวะนี้ไปไปน็อตทุกคนไปน็อตไปน็อตบล็อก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 อัพบล็อกอัพไปน็อตไปน็อตไปน็อต
ไปนอนไปนอนไปนอน
โอเคมีเก็บป่ะมีเก็บป่ะมีเก็บผมนะ
เรดี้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 
สามสองหนึ่งเก็บผมมาเก็บผมมา สวย ไปน็อตเวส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  ไปไปน็อตไปน็อตไปน็อตเข้าชกไปเข้าชกไปพัดพัดเดี๋ยวชกพัดเดี๋ยวชก
เออมิดไนท์สเตย์กำลังกำลังเติมมานะ
โอเคโอเค
ไอเฮียมานาหมด เอามาเข้าคุณมาผิด
เฮ้ยฮิวฟอนหน่อย
ฮิวหน้าหน่อย
ฮิวฮิวกำลังมาเติมสองคนฮิวกำลังมาเติมสองคน
จวนชกจวนชกตัวจวนชกจวนชกครับ
มีเก็บป่ะมีเก็บป่ะ
มีครับมีครับ
เอ็นเกตหน้าโชกในห้าสี่สามสองมีเกตหน้าโชกไหมเกตหน้าโชกไหม เดินไปเดินไปทุกคนเดินไปนออีเดินไปนออีต่อตีวอล์กตีวอล์กตีวอล์ก เดินไปต่อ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 รับรับรับขยาคนเดียวขยาคนเดียว
ช่วยลงนี้
ข้างหน้าหน่อย
ผมช่วยลงนี้
เดินไปเดินไปต้องเดินไปต่อต้องเดินไปต่อ
อยู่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 
มีเก็บป่ะมีเก็บป่ะ
ยัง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 
ฟอเรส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 จะอยู่ฟอเรสจะอยู่
ทุกคนเดินอีทุกคนเออเดินเดินอีไปเดินอีไปเดินอีไปเดินอีเดินอีมีเก็บป่ะมีเก็บป่ะพร้อมยังพร้อมยัง
เรดี้เรดี้เรดี้
โอเคไอ้เกียรติผมไอ้ผมเฟซผมเฟซผมเฟซโอเคไอ้เกียรติผม
นะกดหัวกลาง
ในห้าสี่สามสองหนึ่งไอ้เกียรติผมไอ้เกียรติผม
ปาดไปแล้วนะ
เดินไปอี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 
โอเค บัตเทอร์เมาเราตกบัตเทอร์เมาเราตกเลย
โอเคโอเคโอเคไปอีไปอี
ข้างหน้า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 เป็นไงบ้าง
พี่โยตายมีเก็บป่ะไปอีไปอีไปอีต่อ
เอ็นเกตในห้า
โอเคไปอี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 มีเก็บแล้วบอกมีเก็บแล้วบอกครับ
เรดี้
พี่พี่ขาดขอรีบไปนึงขอรีบไปนึง
โอเคเอ้ยเก็บเก็บมารอเก็บมารอ
พร้อมพร้อมพร้อม
เอ้ยเดินเดินไปอีนี่เดินไปอี
เดินเดินมาอีกเดินมาอีกเดินมาอีก
เดินไปอีดิโอเค
พี่เจมส์อ่ะพี่เจมส์พูดไม่โอเค
กูลงมากูลงมากูมาแล้วกูกูอยู่ในมึงแล้ว
โอเคเตรียมตัวเอ็นเกตตรงผม
รอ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 กูมาแล้ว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 
ด้านบนทองทองด้านบน
ข้างหลังข้างหลังตีตีบอมข้างหลังตรงเสาตรงที่กูมาตีบอม
เอ็นเกตตรงผมนะในห้าสี่สามสองหนึ่งเอ็นเกตผมมา
เฮ้ยไม่ได้ตอนนี้
เอ้ทุกคนเดินเดินอีไปเดินอีต่อเดินอีต่อใครยากยา
คิงเมคคิงเมคคิงเมคในเราคิงเมคในเราถอยคิวได้คิววัดเดินปุ๊บหน่อยเร็วคิววัดเดินปุ๊บหน่อยเร็ว
ฮิวฮิวฮิว
เดินอีหน่อยเดินอีหน่อยเดินอีไปเดินอีไปโอเคสวยสวยมีเกตปะ
เอ็นเกตใครช้าสุดของพี่มีแล้ว
เอาแบบตรงนี้ตรงนี้
มีเรดี้มีคาวิ่งมีคาวิ่ง
เอ็นเกตผมนะในห้าสี่สามสองหนึ่งเอ็นเกตมาเอ็นเกต
ไกลเกินว่ะ
ไกลเกิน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 
ไม่ไรไม่ไรเดินเดินลงโชว์ลงโชว์อีลงโชว์อีลงโชว์อี
ต้องลงต้องลง
ชิบหายผมกดหัวแข็งผมน่าจะโดนอัปเตอร์โอเคไม่โดนไม่โดนไม่โดนมีเก็บปะโอ้โห
ครับตัด
มีเก็บปะมีเก็บปะซีดีซีดี
เอ็นเกตพี่มี
ฮิวแบ็กสมิธกัน
แต่คนอื่นมีไหมคนอื่นมีไหม
มีมีเรดี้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 
เอ็นเกตผมนะในห้าสี่สามสองเอ็นเกตผมมา
ปาดไปแล้ว
หิวอยู่หิวอยู่
เดินไปอีเดินไปอีเดินไปอีต่อเอฟวันเดินบอกอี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 
เขาเขาเขาเหยียบเขาเขาอยู่ในเราแล้วนะเขาอยู่ในเรา
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมีเก็บปะมีเก็บปะซีดีซีดีครับซีดี
ไม่มีไม่มี
กี่วิกี่วิพี่กี่วิกี่วิ
เจ็ดวิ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 
เอาวอล์กต่อวอล์กไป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 
สามวิสอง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 วิ
มีป่ะมีไหมมีไหมพอไหม
สองวิสองวิ
เรดี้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 
สามสองเดินเดินต่อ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 เดินอีต่อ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 ไปเรื่อย
พอพอเหลือเยอะเลย
เดินต่อไปเรื่อยเดิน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 
ดีครับหน่อยดีครับหน่อยดีครับหน่อย
เดินลงมา
รับเดิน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 อีเดินอีเดินอีเดินอีรับด้วยรับด้วยมีไหมมีไหมมีหรือยังมีหรือยัง
สองวิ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 
เกตไงห้าสามสองสวยสวยเดิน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 ต่อเดิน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 ต่อ
ไปไหนต่อกันนะ
บอกทางเลยบอก
เดินอีเดินอี
แยกกันนะอย่าแยก
เดินอีเดินอีขึ้นโชว์ไปเดินอีขึ้นโชว์ไปเดินอีขึ้นโชว์ไป